เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน
การเกษียณ
เวียนมา
น่าใจหาย
ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย
แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน
ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง
พัฒนาปศุสัตว์ไทยให้ยืนยง
เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า
วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้
ร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย
ความดีงามที่สร้างไว้ไม่ลืมเลือน
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้
นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์สมพร พรวิเศษศิริกุล บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในตำแหน่งนายสัตวแพทย์สี่ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นได้เลื่อนระดับขึ้นมาเรื่อยๆ และได้รับตำแหน่งนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ย้ายไปรักษาราชการแทนปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬ และได้ดำรงตำแหน่งปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเมื่อวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งปศุสัตว์จังหวัดแพร่ และดำรงตำแหน่งปศุสัตว์จังหวัดแพร่ จนเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อน สะท้อนสะท้านดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใคร คอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือน อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์ เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์